อันนี้มันเป็นการ สร้างพลังจิตให้แก่ตัวเองทำไปเถอะ เมื่อวานนี้พระอาจารย์ไปจันทบุรี ขากลับ พาเขานั่งสมาธิในรถ พาเขาสวดนับถือในรถ พอสวดนับถือเสร็จก็นั่งสมาธิ ก็เลยมองออกไปข้างนอกรถ เลยเห็นรถ คันหนึ่ง มันพยายามแซงคันคันหนึ่งแซงไม่ได้เขาก็ไม่ให้เข้า วิ่งไปยังไงเขาก็ไม่ให้เข้า จนถึงทางด่วนทีนี้ <laughs> คนก็เลยคันนั้นก็เลยจอด มองดูอ๋อมันเข้าไม่ได้ ก็เลยคิดแวบมา ก็เหมือนเราไม่เปิดโอกาสให้ความคิดฟุ้งซ่านเข้ามา ทำยังไงก็ว่าพุทโธพุทโธทีๆก็แล้วกัน ความฟุ้งซ่านเข้าไม่ได้ มันจะแทรกมันแทรกไม่ได้ ถ้าว่าพุทโธพุทโธพุทโธปุ๊บถ้าหยุดปั๊บเมื่อไหร่เอามันแทรกแล้วสิ รถคันนี้อยากแซงก็แซงเข้าได้มันมีช่องว่าง <laughs> ก็เหมือนพุทโธพุทโธเราหยุดปั๊บ ความคิดอย่างอื่นก็มาแทรกทันที เพราะนั้นอยากให้จิตมันสงบ ไปถึงจุดหมายไวๆก็อย่าให้อย่างอื่นเข้ามาแทรก ถ้าแทรกปั๊บเนี่ย ล่าช้าแล้วใช่ไหม ถ้าแทรกปั๊บเดี๋ยวก็แทรกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ามาเลย เหมือนกับปัจจุบันนี้ เราอยู่ในโลก เรียกว่าโลก เอ ไอ ก็แล้วกัน โลก เอ ไอ คือโลกของปลอมไม่ใช่ของจริง แม้แต่เราเล่นมือถือก็ของจริงของปลอมเยอะแยะเลยสำหรับของปลอม ในมือถือเนี่ยของปลอมทั้งนั้น แต่เราก็หลงเราก็ไม่ไม่รู้ว่าเราหลงนะเราไม่ได้ <laughs> มันหลอกเราได้ทั้งวันทั้งคืนได้ หมอนี่ เราก็เล่นมันได้ทั้งวันทั้งคืน ทีนี้เล่นมากมันก็เลยเสียพลังงาน เมื่อเสียพลังงาน เราก็ง่วงนอน ตอนที่เราเล่นมันเพลินอยู่ พอหมดแบตไปทีนี้โอ้ฟุบน็อกเลย อาจารย์เคยไปปฏิบัติ แบบไม่นอนสามวันสามคืน เลยรู้เลยว่าการทรมานไม่นอนนี่ มันอาการสาหัส อดข้าวได้เจ็ดวัน อดนอนได้สามวันเนี่ยแทบแย่ มันรุนแรงกว่า แล้วก็ไปเดินจงกรมหลับใน เพิ่งรู้หลับในเป็นยังไง แต่ที่เดินจงกรมมันสูงอย่างนั้นนี่ มีว่าเดินเข้าไป แล้วมันหลับไม่รู้ตัวเลยปุ๊บเลย ตกทางจงกรม แล้วก็มีโขดหินอยู่ สองข้างลงตรงกลางพอดีโอ้มันมันเข้าท่าดีแล้วมัน ลงปุ๊บเลยยังฝันต่อนั่นน่ะ หลับก็ฝันต่อไม่รู้เจ็บเลยหลับต่อฝันตื่นขึ้นมาเอ๊ะเราอยู่ไหน ตื่นแล้วรู้ตัวอยู่ไหน เราอยู่ไหนเราเป็นใครมาจากไหน มันไม่รู้ ฝันต่อ ขนาดหลับในโอ้เลยรู้ว่าไอ้คนที่ขับรถหลับในเป็นอย่างนี้ เวลามันจะหลับมันไม่บอกเราอ่ะ ขนาดเดินอยู่เดินยังหลับได้ดูดิ เอามันหลับฟับปุ๊บเลย อืม อันตรายอันตรายหลับใน เพราะนั้น มันขาดช่วงสติมันขาดช่วงคุมไม่อยู่เวลามันง่วงจัดๆมันก็คุมไม่อยู่ ทั้งขนาดเดินมันยังหลับได้เลย มันคุมไม่อยู่จริงๆแต่วันที่สามจะเป็น ตอนที่ตี ตีสามตีสี่โอ้ยง่วง ง่วงทำยังไงเดินจงกรมถอยหลัง ไม่ใช่เดินหน้าอย่างนี้เดินถอยหลัง เพื่อให้มันตื่นไง ต้องเดินถอยหลังเลย มันก็ตื่นได้ หาวิธีการไม่ให้มันหลับ เดินถอยหลังเลย ถอยหลังมีสติขึ้นมาหน่อย แต่ข้างหน้ามัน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 รู้อยู่แล้ว แต่ถอยหลังมันโอ้สติมันจะฟื้นขึ้นมา แต่ตอนนี้มันหลับมันเดินไปข้างหน้า ก็เลยรู้ว่าโอ้ การฝึกสติ สมาธิเนี่ยมัน ให้เข้าใจว่า โลกเสมือนจริง Metaverse หรือว่า เอ ไอ เนี่ยเป็นของปลอมหลอกลวง แต่เราก็เพลินนะ ในที่นี้หมายถึงนิมิต ความหมายจากสื่อว่าเป็นนิมิต นิมิตคือของปลอม ของปลอมก็เลียนจากของจริง อย่างดอกไม้ต่างๆเนี่ย เลียนแบบของจริง แต่ไม่ใช่ของจริงของปลอม ทำสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาเหมือนทุกอย่าง แต่ก็ไม่ใช่ของจริง ทีนี้เราก็มาหลงของปลอม เพราะฉะนั้นจึงกลับมาอยู่ที่ตัวของเราบ้าง หลวงพ่อบอกว่าอยากจะรู้ตัวต้องเอาสติไว้ที่ตัว อย่าไปไว้ที่มือถือ <laughs> มันจะเพลิน ต้องกลับมาอยู่ที่ตัว พระพุทธเจ้าเรียกว่า สติปัฏฐานสี่ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน อยากสร้างพลังงาน อยากมีพลังงานทั้งกายและใจ เอาสติมาไว้ที่ร่างกายของเรา เมื่อสติอยู่ที่ร่างกาย อะไรต่อไป เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนาแปลว่าความรู้สึก เรารู้สึกอย่างไรกับร่างกายนี้ จากนั้นก็ จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน คิดยังไงกับความรู้สึกเนี่ย คิดยังไง ถามตัวเอง ดีก็ตาม ไม่ดีก็ตาม ถือว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทำไมต้องคิดอย่างนี้ เพราะว่ามันจะไปยึด ถ้ายึดก็คือหลงทันที มันหลง เอ ไอ นี่ก็เพลินเลย พอเพลินแล้วก็ตีสองนะป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้งเนี่ยเพลินนะยึดมา <laughs> ถ้าเราไปยึดโอ้ยเบื่อก็หยุดแล้ว เพราะนั้นไม่ให้ยึด ให้เข้าใจมัน โอ้ อันนี้เราหลงแล้ว อันนี้มันเพลินแล้ว เราต้องการพักผ่อน อย่างนี้ เพราะนั้น สติปัฏฐานสี่นี่ เป็น ที่ตั้งของสติ ที่จะผลิตสติ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านก็บอกว่า พระพุทธเจ้านี่เป็นแบบอย่าง อยากให้พวกเรานี่ให้มีสติเยอะๆ สติคือตัวรู้นั่นแหละ ผู้รู้ ถ้ารู้มากเท่าไหร่ มันก็มีประโยชน์มากเท่านั้น มันจะเป็นตัวเตือน หลวงพ่อว่าอย่างนั้น ตัวเตือน ถ้าหากว่าตัวเตือนน้อย มันก็เตือนผิดเตือนถูก แต่ถ้ามันมากๆ มันเตือนได้ดีมาก อย่าง สติจริงๆเนี่ยมันมันมีอยู่หกขั้น หกระดับ ระดับทั่วไปคือสติสัมปชัญญะ ใครๆก็มี มันมาจากไหนทีนี้ มันมาจากการทำก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กทำโน่นทำนี่พวกเยอะแยะเนี่ย มันได้โดยอัตโนมัติมัน แม้แต่แมวก็มีไก่ก็มีเป็ดก็มียุงก็มี มีสติสัมปชัญญะ แต่เขามาเรียก เขาเรียกว่า instinct คือคือสัญชาตญาณ มันแหลมออกมาเลยนะ <laughs> สัญชาตญาณ instinct แปลว่าเกิดขึ้นมาเอง จากการทำก๊อกแก๊กแก๊กเล็กๆน้อยๆเนี่ย อย่างยุง ถ้า เราตีมันผิดแล้วเนี่ยที่คราวนี้มันจะระวังตัวมันแล้ว อ่ามันจะเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติมัน มันจะไม่ กินแบบเผลอเลยสิ <laughs> ถ้าเผลอมันโดนแป๊บมันจะจะโดน <laughs> นั่นคือมันมีสัญชาตญาณของมัน ทีนี้คนมีมากกว่า มันฝึกมามาก จนมาเกิดเป็นคนเนี่ยมีมากกว่า มันก็เลยระมัดระวังเยอะขึ้น แต่ถ้าหากว่าไม่ระมัดระวังมันก็จะเผลอทีนี้ เพราะฉะนั้น ไอ้ สัตว์นี่พัฒนาไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่า จะไปบอกว่าเอาสติไว้ที่กายสิ มันมันทำไม่ได้แล้วทีนี้ ขั้นที่สองทำไม่ได้แล้ว อันนี้ก็เลยฝึกไม่ได้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลย ตรัสว่าไม่สามารถจะฝึกสัตว์เดรัจฉานนี่ให้บรรลุเป็นอริยบุคคลได้ ฝึกไม่ได้ มันไม่รู้ว่าเอาสติไว้ที่กายสิ มีความรู้สึกอย่างไร จะคิดยังไง บอกมันดิ มันทำไม่ได้หรอก ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ได้ก็พัฒนาไม่ได้ จะให้สูงส่งระดับไม่ได้ มันได้ระดับหนึ่ง แต่ แก้ไขได้ระดับหนึ่ง สอนมันได้ในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นมนุษย์นี่ทำได้ เอาสติไว้ที่กายสิ มาก็จะรู้แล้ว เดินเจ้าก็รู้ นั่งก็รู้ พูดก็รู้ คิดก็รู้ ทำก็รู้ เอาละทีนี้ นี่คือสติไว้ที่กายจริงๆ เนี่ยต้องต้องฝึกอย่างเงี้ย ถ้าอยากมีสติพละขั้นที่สาม ต้องฝึกขั้นที่สองให้ได้ ขั้นที่สองจะเป็นขั้นที่สาม ขั้นที่สี่ ขั้นที่ห้า ขั้นที่หก ก็อยู่ที่ขั้นที่สองเนี่ย ถ้าขั้นที่สองไม่ผ่าน ขั้นที่สามก็ไม่ได้ ขั้นที่สี่ก็ไม่ได้ ขั้นที่ห้าก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราเรียนสมาธิเนี่ย ก็เราฝึกสติ สติก็จะเป็นสมาธิต่อมา เพราะฉะนั้น หลักสูตรของพระพุทธเจ้าคือท่านจะเน้นเรื่อง กายานุปัสสนาสติปัฏฐานขั้นที่สองเนี่ย เราฝึกขั้นที่สองได้ มันจะเป็นสติพละนั่น ก็คือพลังแห่งสติตามมา พละแล้วก็เป็นอินทรีย์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าอินทรีย์แล้วก็สติสัมโพชฌงค์องค์ของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าเป็นอย่างนี้ มันจะไม่หลงแล้ว ไม่หลง ถ้าเป็นองค์ของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเข้าสู่สัมมาสติทันที เป็นสติที่ถูกต้อง ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ผิด อย่างเราเขียนหนังสือเนี่ยเขียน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 จนตัวรู้มันได้ที่ องค์ เดี๋ยวสติสัมโพชฌงค์องค์ องค์แห่งผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานองค์คือคือรวม องค์รวมแห่งความรู้มันรวมอยู่นี่ก็มันเราเขียนกอไก่จนได้ความรู้ที่เพียงพอแล้วเราจะไปเขียนผิดได้ไหมมันไม่ได้ข้างในมันจะบอกทันทีคุณเขียนผิดเขียนผิด มันมันพร้อมแล้ว รู้ตื่นเบิกบานในขณะที่จับปากกาขึ้นมาเขียนกอไก่อย่างเงี้ย เราจะไปเขียนงงงูยังไงมันก็ค้างข้างใน นี่คือองค์แห่งผู้รู้มันมันขนาดนี้ เรียกว่าสติสัมโพชฌงค์องค์แห่งผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมันไม่หลงในขณะนั้นยังไงก็เขียนกอไก่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันอยู่ขั้นนี้ จึงเรียกว่าสัมมาสติสุดท้าย คือสติในทางที่ถูกมันจะไม่ผิดไม่ได้ เพราะนั้น ข้อสำคัญคือ เราจะมีสติก็ต้องเอาสติไว้ที่กายทีนี้ เดินก็รู้นั่งก็รู้นี่เราฝึกได้ที่ไหนทุกแห่ง ไม่ได้ไม่หยุดฝึกที่นี่ที่เดียวทุกแห่ง ถ้าฝึกได้ทุกแห่งคุณก็มีพลังงานเกิดขึ้นมันก็จะกลายเป็นสติพละ จากสติพละมากฝึกอย่างนี้เรื่อยไปก็ไอ้ที่กายนี่แหละฝึกกายฝึกเวทนาสัญญากายเวทนาจิตธรรมนี่แหละเอาตรงนี้แหละ มันจะพัฒนาขึ้นมา ถ้าเป็นองค์แห่งผู้รู้เมื่อไหร่เมื่อนั้นเราทำถูกทันที ของเหมือนเรา เรียนหนังสือเรียนไปเรียนมาเรียนไปเรียนมา มันเราองค์แห่งความรู้ถ้ามันได้ที่มันก็เขียนกอไก่ได้ได้ที่เราอ่านกอไก่ได้ได้ที่เราก็พูดได้ถูกต้อง แต่ถ้าไม่ได้ที่ก็เหมือนคนต่างชาติมาพูดภาษาไทย มันไม่ถึง ครบองค์ของมันอย่างเราไปพูดภาษาอังกฤษก็เหมือนกันแค่เราไปฝึกพูด ไม่นานแป๊บเดียวก็ลืมแล้ว แค่ชื่อคนยังจำไม่ได้เลยเขาพูดกี่ครั้งถึงจะจำได้ มันองค์มันไม่พร้อมมันไม่เป็นองค์ คือไม่รวมคำว่าองค์แปลว่ารวม รวมผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในขณะนั้น มันไม่รวม เพราะฉะนั้นเขาพูดอย่างพระอาจารย์ปรินโดเนี่ยเขาพูดห้าครั้งชื่อเขาเนี่ยมันยังลืมเลยแป๊บเดียวไปเข้าห้องน้ำลืมแล้ว แค่นั้นเอง มันองค์มันไม่ได้ ถ้าอยู่กับเขาสักสิบวันอันนี้จำได้สิบวันแล้วคนนี้ชื่อนี้ชื่ออย่างท่านเด่นท่านเด่นท่านเด่นอย่างนี้ต้องมันก็จำได้เลย ฟักมาจะจำได้แต่ฟักมันถึงขั้นฟักมา <laughs> นี่คือ มันรวมจนกระทั่งเป็น องค์แห่งผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รวมจนได้ที่มันก็เป็นสัมมา พอเป็นสัมมาก็ถูกต้องเลย เพราะนั้นเราก็ฝึกอย่างนี้แหละ อยู่ที่บ้านก็ฝึกเอาสติไว้ที่กาย พอสติไว้ที่กายอย่างเรานั่งเนี่ยสติมันอยู่ที่ตัวของเราเนี่ย พอเราปวดเราก็จะรู้ปวด ปวดแล้วทำยังไงเนี่ยแล้วคิดยังไงกับการปวดเนี่ยเราชอบไหม ถ้าไม่ชอบทำยังไงมันก็จะมีตัวเตือนเอาต้องลุกสิเฮ้ยบอกลุกไม่ได้หรือว่า <laughs> ลุกไม่ได้ก็เรียกที่คนอื่นให้มาช่วยลุกนะก็บอกไม่จะบอกอย่างนี้ ข้างในมันจะบอกอยู่เรื่อยๆพอบอกแล้วก็ต้องรีบแก้ไข ชอบไหมอย่างเนี้ยถ้าชอบก็นั่งต่อไป ถ้าไม่ชอบก็หาวิธีแก้ไข จิตคิดยังไงในความรู้สึกเนี่ย ทีนี้เพื่อให้มันพัฒนาก็อย่าไปติดมัน สุขก็ตามทุกข์ก็ตาม ไม่ไปติดคำว่าไม่ติดก็คือรู้มัน เข้าใจมัน เพราะว่ามันยังมีขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่ มันยังมีดีกว่านี้ ถ้าถึงขั้นที่มันดีที่สุด ถ้ารู้แล้วเนี่ยมันถึงจะเข้าสู่สมาธิได้ง่าย เข้าสู่สมาธิได้ง่าย ก็เหมือนเรามีความรู้ที่เพียงพอจับปากกาปั๊บเขียนปุ๊บได้เลยจะเอาตัวไหน มันมาเลยยี่สิบสี่ สี่สิบสี่ตัวเนี่ยงองูขอไข่ขอควายงองูขอไข่ขอควายหรือว่าขอระฆังพอพูดปั๊บปั๊บมันรู้ทันทีเลย มันเรียงลำดับของมันเอง เพราะฉะนั้นสติสมาธิปัญญาก็เหมือนกัน คือฝึกแล้วมันจะแยกแยะของมันเอง แต่ต้องฝึกได้ที่ เหมือนคนวาดรูปก็เหมือนเขาเขาเก่งวาดรูปจับปากกาขึ้นมาเนี่ยฟับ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 ผสมสีเราผสมสีมันไม่ได้อย่างเขานะ <laughs> มันเลอะเลยเนี่ยแต่เขาที่ฝึกมาจนชำนาญมือจะขนาดไหนแต่มันป้ายตาเป็นตาป้ายหูเป็นหู มันลงตัวพอดีนะเขาทำอ่ะ แต่เราไปป้ายแล้วมันไม่เป็นนะมันเลอะเลย คนที่ทำก็คน แต่เขาฝึกมากี่ปี เราเพิ่งฝึกยังไงก็เลอะ ก็เปรียบเหมือนเด็กอ่ะมันไงก็เลอะ แล้วพวกเราทำไมเมื่อเก่งแล้วแต่เราทำเลอะก็ทำได้ทำไม่เลอะก็ทำได้ เพราะอะไรฝึกเรารู้แล้วว่าทำอย่างนี้มันเลอะทำอย่างนี้ไม่เลอะ ทำอย่างนี้เป็นตาทำอย่างนี้เป็นหู สีทำได้ถูกด้วยป้าป้ามันอยู่ด้วยกันเห็นเขาคนคนที่วาดนะสีแดงสีขาวสีเหลืองก็เนี่ยแต้มนิดหน่อยแต้มนิดหน่อยก็มาตัดแต้มตัดแต้มปั๊บนะ มันแปลได้ เขาผสมสีได้ แต่ว่าต้องฝึก เพราะฉะนั้นหลักของพระพุทธเจ้า ต้องอยู่ในเส้นทางนี้เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา เส้นทางคือมรรคมีองค์แปด เขาบอกมรรคมีองค์แปดคำว่าองค์ก็รวมเลยรวม สัมมาทิฏฐิ รวมความรู้และความรู้จะเกิดขึ้นยังฝึกสิ อย่างพูดไม่ได้ก็ฝึกพูดเขียนไม่ได้ก็ฝึกเขียน ฝึก พอฝึกแล้วมันก็จะได้ฝึกทำความเข้าใจนี่อะไรเนี่ยโอ้มันแก้วแก้วทำไมมันสีทองอ่ะโอ้ ก็เขาทำมาอย่างนี้ทำสีขาวไม่ได้เรื่องนี้ปรุงแต่ง <laughs> โอ้ แล้วก็คิดเพื่อทำความเข้าใจโอ้มันสร้างคุณค่าขึ้นมาถ้าคิดอย่างนี้แต่เด็กไม่ได้คิด แก้วคือแก้วเข้าใจก็จบแต่ผู้ใหญ่คิดมากกว่านั้นโอ้มันแก้วสำหรับเจ้าคุณนะนี่อ้าวไปใหญ่แล้วทีนี้ <laughs> สำหรับท่านเด็กคงไม่ได้นะ <laughs> อันนี้ยังไม่ถึงขั้นแก้วธรรมดาไป <laughs> ประมาณนั้นเออมันก็จะ
ผมผมได้นี้นะครับ
เอออย่างนั้นนะเหมาะสมแล้วนะ อันนี้อันนี้ต้องจากคุณลากขึ้นไป ประมาณนี้ นี่คือ การศึกษา ทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิต้องทำความเข้าใจทุกอย่างพอเข้าใจแล้วต้องทำถูก คิดก็ต้องฝึกคิดถ้าไม่เช่นนั้นน่ะมันคิดสเปะสปะ จริงๆปล่อยมันคิดคิดสเปะสปะ คิดเรื่องนู้นคิดเรื่องอดีตคิดเรื่องอนาคตโอ้ยสเปะสปะไม่ฝึกคิดมันก็คิดสเปะสปะ ไม่ฝึกเขียนมันก็เขียนสเปะสปะ มันต้องฝึกมันถ้าฝึกแล้วมันจะเขียนเป็นระบบได้จริงความคิดก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสัมมาสังกัปปะฝึกคิดให้เป็นระบบ ไม่ฝึกไม่ได้ ฝึกแล้วฝึกแล้วจะเกิด skill ขึ้นมาคือทักษะ มันจะเกิดความชำนาญ มันจะคิดบอกมันจะคิดจดปั๊บทันที อันนี้มันเลิกมันจะบอกขึ้นมา อันนี้ฝึกคิดฝึกพูดก็เหมือนกันนะหลวงพ่อก็ฝึกพูดนะ ถ้าฝึกพูด มันเป็นระบบจริง เรียกวาทศิลป์ศิลปะในการพูด ถ้าไม่ฝึกก็เอาเลยได้ไหมก็เลอะเทอะเลยเอาไม่หยุดเลยมันว่าอาจารย์กำลังจะไม่หยุด ถ้าไม่เที่ยงคืนก็จะไม่หยุด อันนี้ได้ไหมนั่นใครมาแย่งไม่ได้นะ
อุตส่าห์วางแผนให้แบตหมดสองสองตัว
โอ้ นี่เห็นไหม ได้ไปที่สามแล้วไม่ไม่ปล่อยแล้วเนี่ย นี่คือฝึกพูดฝึกทำก็เหมือนกัน กัมมันตะฝึกทำ ทำอะไรทำความสะอาดของกายทำอะไรก็ได้แต่ต้องฝึก มันจะเกิดความรู้ความเข้าใจลิมิตต้องมี มากไปร่างกายก็แย่ อันนี้สัมมากัมมันตะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาฝึกทั้งนั้นสัมมากัมมันตะคือทำงานอะไรก็ต้องฝึก มันถึงจะเก่งงานนั้นๆสัมมาชีวะคือทำยังไงให้ชีวิตมันอยู่ได้อย่างพอเหมาะพอดี ไม่ให้ชีวิตมันแย่เกินไปหรือว่ามากเกินไป แต่ว่าใช้ชีวิตให้เป็น ถ้าใช้ไม่เป็นก็แย่แล้ว ป่วยไข้บ่อยๆทุกพลภาพนี่ว่าใช้ชีวิตไม่เป็นสัมมาชีวะสัมมาวายามะถ้าทำถูกแล้ว ถ้าทำถูกต้องทำต่อไปอย่าหยุดเพราะว่าถ้าหยุดแล้วมันจะผิดอีก รู้ว่าถูกแล้วทำต่อไป ก็คือสัมมาสติ วายามะคือทำถูกแล้วทำต่อไปคือพยายามทำต่อไป สัมมาสติคือในขณะทำผิดไหมถูกไหมย้ำอีกทีหนึ่งเออถูกถูกถูกถ้าถูกก็สัมมาสมาธิทันทีมั่นใจแล้วมันก็จะตามมาอย่างนี้แต่ต้องฝึก ฝึกมันจะไปตามระดับระดับของมัน อันนี้เรียกว่าอยู่ในองค์มรรค หรือว่าในเส้นทาง ให้มันอยู่ในกรอบให้ได้ ถ้ามันอยู่ในในกรอบมันออกนอกกรอบมันก็ได้นอกกรอบ ถ้าปัจจุบันนี้ พ่อแม่ ให้ เลี้ยงเด็กด้วย iPad iPhone หรือว่าโทรศัพท์เนี่ยนี่คือนอกกรอบแล้วทีนี้ พอนอกกรอบมากๆเด็กจะดื้อด้านและจะไม่เชื่อฟัง เพราะนอกกรอบมากเกินไปอิสระมากเกินไป แล้วเขาจะไม่เชื่อเรา เขาจะเชื่อ มือถือแม่อย่ามายุ่งมือถือของฉัน <laughs> นี่คือฝึกนอกกรอบความรู้มันเยอะแยะ เมื่อเมื่อมีความรู้มากมันต่อสู้กับครูก็ได้ ว่าให้ครูก็ได้ ครูจะมาว่าอันนี้มึงอย่ามาเถียงกู ฉันรู้มากกว่าครูอีกต่างหากน่า <laughs> จบข่าวเลย แล้วเราจะสู้เด็กไม่ได้ ก็ปล่อยเขาทีนี้ถ้าอย่างนี้เขาจะไม่เข้ามหาวิทยาลัยเพราะมหาวิทยาลัยอยู่ที่มือถือ เขาหาเงินได้ที่มือถือ มันจะเป็นต้องเข้ามหาลัย ความรู้อยู่นี่มันเยอะมากอยากรู้อะไร ที่มือถือเพราะนั้นไม่จำเป็นต้องไปเข้ามหาลัย มันจะเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็จะ อิสระในการหาเงินหาทองหาทำอะไรก็ได้ แล้วในที่สุด คำว่ากตัญญูกตัญญูจะไม่มี เพราะเขาเก่งขึ้นด้วยตัวของเขาเอง เพราะอะไรก็หาความรู้เองหาเงินเอง ก็จะเป็น เอ ไอ ในร่างมนุษย์นะ ต่อไปต่อไป เราก็จะ ใช้อารมณ์ว่ากันเลยทีนี้ กูก็เก่งมึงก็เก่งแบบนี้นะ ซัดกันเลยทีนี้ ต่อไป พ่อแม่ก็จะไปเป็นที่ให้เกิดเท่านั้นเอง มันเป็น เอ ไอ ในร่างมนุษย์ เอ ไอ ทั่วไป เมื่อก่อนพ่อแม่ยังสอนลูกได้ แต่นี้เราเราให้เด็กมันเรียนรู้ด้วย iPad iPhone เรียนรู้เอง แต่เขาก็เก่งเองด้วยนะ แล้วก็เก่งกว่าพ่อแม่ด้วยนะ ไม่ใช่ธรรมดา เขาไม่เวลา มีเรียนนอกกรอบ หาเงินได้ เอาละมันได้เวลาแล้ว ตอนนี้ก็ไม่หมดถังสักทีเนี่ย อ๋อ พอแล้ว พอแล้ว มากไปก็ไม่ดี
ไม่ กราบ
พอแล้วนะ
ขอเชิญนักศึกษาทุกท่าน กราบนมัสการพระอาจารย์
สาธุ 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 โอเคเนาะ ฝึกสติตัวรู้ให้มากๆ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน